โย อยู่กับผมบอลคลิปนี้อยู่กันในเกม Home Snacks เกมนี้เป็นเกมแนว Horror ที่มีเรื่องราวนะครับ แต่ผมขอแบบสรุปเลยแล้วกัน ก็คือสรุปแบบย่อเลยดีกว่า ก็คือเนื้อเรื่องมันไม่รู้ยังไงนะ ผมก็ยังงงๆอยู่ ก็คือเหมือนเราจะถูกลักพาตัวนะครับ เอาไว้ในบ้านหลังหนึ่ง แต่ในบ้านหลังนี้เหมือนเหมือนไม่ใช่แค่บ้านหลังนี้อย่างเดียว คือเหมือนจะเป็นในเมืองที่เราถูกลักพาตัวมาเนี่ยครับ คือมีผู้คนหายสาบสูญโดยที่ไร้สาเหตุ อันนี้ครับคือเนื้อเรื่องของเกมนะ ที่ผมแบบพอเข้าใจนะครับ ใครไม่เข้าใจผมต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> โอเค งั้นไปเล่นกันเลยดีกว่า Click any key to continue อ่ะโอ้ ผมนึกว่าเข้าเกมเลยนะ อันนี้ โอ้เป็นงนะ มี chapter ด้วยนี่นะ โอ้ มีสอง chapter เป็นไปได้ยังไง เออชิดเพลงดัง เพลงดังอืมงั้นไปเล่นกันเลยดีกว่า คือมันมีสอง chapter นะครับ ก็คือเกมนี้ผมเพิ่งเปิดมาเลย ผมไม่รู้ว่ามันมี chapter ด้วย งั้นไปเล่นกันเลยดีกว่า Start Game
The silence.
The Silent
A stifling silence has crept into our lives. Appearance of our friends, our neighbors, our families, taken from their homes without a trace. Fear has settled in. The fear of the unknown, of the invisible. The fear of being alone, facing the horror. But there are those who refuse to be silenced. Those who refuse to give in to fear. Those who are ready to face the unknown. What about you? Will you be one of them? Will you be brave enough to solve the mystery of these disappearances? Will you be strong enough to survive the horror? Because the day has come. Now it's your turn. Are you really ready? You will experience this truth. Truth that will chill you to the bone. Truth that will haunt you forever.
โอ้ อย่าบอกนะว่าคือตัวละครเราเคยเจอเหตุการณ์นี้มาแล้วนะครับ เหตุการณ์คือการที่เลวร้ายโฮเอ้ย chapter one Homes โอ้บ้านก็ดูสวยดีนี่ สะอาดด้วย แล้วทำอะไรเอ่ย Welcome in your home yes แค่อยู่ในบ้านอ๋อโอเค เฮ้ย what ผมกดอะไรเนี่ย back ผมกดอะไรเมื่อกี้ อ๋อโอเค เออถอยสิครับ เอ้นี่บ้านเราเนี่ย เหมือนเราจะเป็นศิลปินด้วยนั่นแหละอืมศิลปินศิลปะก็ศิลปะ ใครมาเคาะประตู ไม่มีเนี่ยใครเคาะประตูวะ Loading updating progress เอ้ยภาพสวยนี่ อันนี้อะไรนี่ ตู้เซฟเอ้ยไม่ใช่ไฟ ตู้เซฟเฉย ช่วยปลั๊กไฟยังหรูหราเลยอะนะ อะไร ใครใครมาพังอะไร ต้องการนะครับ ก็ไม่มีนี่ อะไร อืมเหมือนตรงนี้เป็นที่ที่ซ่อนไหมเนี่ย เอ้ยเปิดสิครับเออ อืม อืม It's time to go. โอเคไปนอน Sleeping ฮะ มีคนบุกบ้านกันเหรอ What the hell going on เกิดอะไรขึ้นแล้ว รถ รถบรรทุกมาได้ยังไง โจรบุกงั้นน่ะ เฮ้ยบันได โอ้โหแสงจ้าและเสียงเพลงคืออะไรด้านใน ไฟฉายขอไฟฉายหน่อย แล้ว อ๋อยังมีน่าจะดูอีกแล้วเนี่ย คือเขาบุกจากทางนี้ เฮ้ย เฮ้ย เอามันยอมไม่ได้ด้วย เฮ้ยผมเห็นนะครับนะคือเล่นเสียงอะไรเนี่ย มันเปิดไม่ได้นะ อืม เสียงอะไรเอ่ย อืม I kill you Intruder is coming เดินมางั้นเหรอ เฮ้ย ไม่เห็นหรอกผมซ่อนตัวอยู่ คือให้ทำยังไงให้ซ่อนตัวใช่ไหม อืม โอ้ยยิง นี่ไงยิงต่อยเลย <laughs> อะไรวะเนี่ยให้ทำไง ช่วยเดินได้ใช่ไหม อ๋อให้ผมตัว
Този със сигурност ще ни донесе добри пари.
เอ้ย
Надявам се, че знае какво го очаква.
ไอ้นี่ไหนเลือด
Шефът ще е доволен.
ไอ้เตรียมอะไรอ๋อเตรียมชีวิตอยู่เนี่ย
Обича, когато стане наистина мрачно. Крещенето, което резонира, ти знаеш. Този ще му предостави какво да си похапва. Ще му поднесем истински кошмар. Ще съжалява, че ни срещна.
อืม อ้าว loading อ้าวใช่อ้าวผมดูนะ chapter สองเลยอ่ะ <laughs>
Внимание, какво е това?
อ้าวงง Dead Way โอ้ เอาไปเซ็น ผมรู้สึกว่าเกมยังไม่ยังยังไม่ smooth เท่าไหร่นะครับ เพราะ cursor ยังหลุดนิดนึง โอ้เดินดีเลย เกิดอะไรขึ้น เกิดอีหยัง เออวันเดมดอยสวัสไม่มีใครรอดทั้งนั้นแหละ นี่คนคนจะมาลักลักพาตัวเรา แล้วทำไมผมรู้สึกว่าเดิน delay เนี่ยผมกดเดินหน้ามัน กด shift เพื่อวิ่งโอเค What อะไรอะ น้ำมันใคร ทำไมรู้สึกแนวเกมมันเหมือนแกรนนี่ครับเนี่ย What เป็นไงนะทำไมรู้สึก รู้สึกมันเอ่อไม่ smooth ผมรู้สึกว่ามันไม่ smooth อะนะ อ่า เช็ดเหมือนเกมนี้สร้างโดย เอ ไอ ยังไงไม่รู้อะ Help me โอ้โอ้เป็นไงนะติดลิขสิทธิ์ป่ะเนี่ย What เสียงหมา What มาจากไหน What is this <laughs> ทำไมโมเดลแบบนี้ เออ Click before อ่านไม่ทัน
Ето те отново.
Stand back
О, този път ще те хвана!
Go inside my back go inside ตรงไหน อ๋อเอ้ย ไปไหน เอา ฮะ <laughs> เอ้ย เทคไลท์นะจับหนู นี่ไง คลิก ดีไซน์ คือด้านด้านในเมื่อกี้ เรื่องราวแค่ไหน ตอนนี้ผมยังไม่ได้สำรวจเลย ปั๊มอะไรปั๊มนะครับยังไม่ได้สำรวจเลยแล้วเสียงเพลงอะไรนักหนา แมลงสาบจุด พี เอ็น จี อ่าใช่แมลงสาบจุด พี เอ็น จี ครับวิ่ง ฮ่าฮ่า คือทำไมสาว <laughs> คือทำไมทำไม ทำไมผมถึงถามเยอะขนาดนี้ ฮะ คือมันมันมีกี่ chapter นะครับเนี่ย เออเป็นหนึ่งนะคือปั๊มผมยังผมยังงงยังงงอยู่เลย <laughs> อะไรวะเนี่ย Public Forest Forest รถพัง Car Repair Forest ซ่อนตัวก่อน จะซ่อนตัวกับใครเอ่ย ซอมบี้นี่เองเหรอ ซอมบี้ ทำไมเสียงดนตรีมัน <laughs> เป็น <laughs> ผม <laughs> อะไรวะ เสียงดนตรี ใช่ซอมบี้วิ่งมาเลย เดินที่เขาเป็นซอมบี้ไหมเนี่ย ใช่ซอมบี้ราย ซอมบี้ราย ไปทำอะไรเอ่ย ไปไม่ได้นะเอา what ฮะ คืออะไร <laughs> อะไรวะเนี่ย The door is locked คืออะไรอ่ะ <laughs> ยิ่งเล่นยิ่งงง เอากุญแจ พี่จะบอกต้องไปหาด้านนอกนะ กลับไปหาใหม่ไม่ได้นะ เปิด เปิดสิครับ เอ้า เฮ้ย what เปิด ก็เปิด เออ คือมันมีแค่นี้อย่างเดียวที่มันไอ้นั่นได้ อ๋อนี่ไงเปิดได้ไม่เมื่อกี้มันโอ้โห เออ <laughs> คือโอ้โห อ่านี่ก็เปิดไม่ได้ คือ ผมนึกว่าต้องมัน <laughs> โอเคโอเค กดกดครับไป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  ไป เอา ไปทำอะไรเอ่ยอืม โอ้โห <laughs> Object ไม่ตรง ไม่ใช่อะไร hitbox ไม่ตรง โอเค เข้าบ้านแล้ว อืม โอ้พีละเก้า ช่วยซอสมะเขือเทศ Hello Smile ไปเด็ด ไปไหนกันนะฮะ ชิดเนี่ยเก็บเลยอืม ไม่รู้ว่าเป็นหัวใคร อืม ซ่อนตัวก่อน ซ่อนตัวตรงไหนโอ้ย what มาจากไหน อ่า อ๋อติดกำแพงเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย ดูด มาเลยมาเลย ไอ้จูกันนะอืมจูกเลย ติดเอาติดเลย เอ้ย เจอได้ไงเจ้าของหัว ยังไงอืมออกเลย What is this? Chapter complete. What? และเสียงแค้วนี่คืออะไร ฮะ แป๊บนึง <laughs> คืออะไรเนี่ย คือเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องปูปูอย่างปูอย่างเท่เลยปูปูแบบ อลังอะนะ เส้นภาพอย่างสวย แต่เข้าไปในเกมแล้ว แหม่สุดยอดเลย <laughs> โอเค งั้นคลิปหน้าต่อ chapter สองเลยแล้วกันเอ๊ะเป็นหนึ่งขอขอดูก่อนว่า อ๋ออ๋อ อ๋อมันต่อเลยคือไม่มีแล้วครับเราอัปเดตหน้าได้แล้วกันงั้นเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ